จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการไปเที่ยวในช่วงปิดเทอมจะเป็นการไปเที่ยวครั้งสุดท้ายของชีวิต ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง ไปฟังกันได้เลยหนังเริ่มต้นในคาบวิชาประวัติศาสตร์ ในขณะที่ครูกำลังสอนหนังสืออยู่นั้น เนลสันได้แอบนำภาพหลุดของเพื่อนขึ้นมาฉายแต่ก็ถูกอาจารย์จับได้ จึงเรียกเขาและเพื่อนอีกสองคน คือแอนเดอร์สันกับเคอรี่มาคุย ว่ารายงานที่พวกเขาทำมานั้นมันห่วยมาก และถ้าไม่อยากถูกไล่ออกก็ต้องไปทำมาใหม่ แต่พวกเขากลับไม่สนใจและใช้เวลาในช่วงปิดเทอมในการเที่ยว ซึ่งระหว่างทางพวกเขาก็ได้พบกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยโจอี้ แคท และริกกี้ ทั้ง 3 คนนั้นกำลังจะไปเที่ยวที่ทะเลทางใต้เหมือนกับพวกเนลสัน หลังจากที่พวกเขาแลกเบอร์โทรกันเสร็จเอนเดอร์สันก็เดินทางต่อ แต่พวกเขานั้นก็ขับรถหลงเข้ามาที่เพสเซนวอลเล่ที่ดูท่าทางว่าจะเป็นหมู่บ้านร้าง แต่จู่ๆชาวบ้านก็โผล่มาต้อนรับพวกเขาด้วยความครื้นเครง จากนั้นกลุ่มของโจอี้ก็หลงเข้ามาเหมือนกับพวกเขานะครับ พร้อมกับสอง biker คู่รัก แล้วเบคแมนนายกประจำเมืองก็ได้ชวนให้พวกเขานะครับ อยู่ร่วมงานฉลองในคืนนี้ ซึ่งพวกเขานั้นไม่รู้ตัวเลยนะครับว่า การที่พวกเขาหลงมาที่ลัสซันวอลเล่นั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จากนั้นฮาร์เปอร์หนุ่มหล่อประจำเมืองก็เดินเข้าไปทักทายกลุ่มของโจอี้นะครับทำให้แคทที่ทนความหล่อของเขาไม่ไหวนะครับ จึงรีบพาตัวเขาออกไปที่คอกม้าเพื่อปี้กันฮาร์เปอร์จึงหยิบผ้าขึ้นมาและปิดตาแคทไว้ เมื่อเปิดผ้าออกก็ปรากฏว่า เธอนั้นถูกตรึงแขนขาไว้กับม้าทั้ง 4 ตัว ด้วยความกลัวนะครับ เธอจึงขอร้องให้ปล่อยเธอไป แต่ทว่าฮาร์เปอร์กลับสะบัดเชือกให้ม้ากระชากแขนขาของเธอจนสุดท้ายแคทก็ตายในที่สุด ในเย็นวันนั้นริกกี้ก็สงสัยนะครับว่าทำไมแคทถึงยังไม่กลับมา หรือว่าเธอจะไปอ่อยคนอื่นอีก ซึ่งเขาก็ไม่รู้เลยว่า อาหารเย็นที่กำลังกินอยู่นั้นก็คือเนื้อของแคท พอตกกลางคืนแอนเดอร์สันก็เข้าไปจีบกับโจอี้ ส่วนนายกก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเขานั้นเริ่มแผนการต่อไป และคนที่เคราะห์ร้ายในคืนนี้ก็คือเนลสัน เขาได้ถูกสาวอกโตหลอกให้ดื่มน้ำกรดนะครับ โดยเธอได้อ้างว่ามันคือเหล้าสูตรพิเศษ เมื่อเนลสันดื่มเข้าไป ร่างกายของเขาก็เริ่มละลายและตายเป็นรายที่สอง ในวันถัดมาขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากหมู่บ้าน นายกและชาวบ้านที่เห็นว่าพวกเขากำลังจะกลับจึงโมโหมาก ที่ไม่อยู่ร่วมงานฉลองกับพวกเขาทำให้พวกเอนเดอร์สันจำเป็นต้องอยู่งานฉลองอีกคืนนึง แต่ทว่าพวกเขากลับไม่เห็นแคทและเนลสัน ซึ่งฮาร์เปอร์ได้บอกกับพวกเขาไปว่า เนลสันน่ะแย่งแคทไปจากเขาตั้งแต่เมื่อคืน โจอี้จึงคิดว่าทั้งสองคนอาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้ จากนั้นยายบูเน่ก็แยกกลุ่มพวกเขาออกเป็นสองกลุ่ม ซึ่งกลุ่มของผู้หญิงนะครับ ก็ถูกพาตัวไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเข้าร่วมงานฉลอง ส่วนกลุ่มของผู้ชายก็ถูกพาตัวไปเล่นเกมกับฮาร์เปอร์ โดยการขว้างเกือกม้าใส่เป้าที่วางไว้ แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่รู้นะครับ ว่าเป้านั้นก็คือหัวของแคทและเนลสัน ทางด้านของสาวๆ หลังจากที่อาบน้ำและแต่งตัวเสร็จ ก็ถูกพาตัวไปยืนบนเวทีนะครับ แต่โจอี้กลับขอตัวออกไปตามหาแอนเดอร์สัน และแล้วงานเต้นรำเฉลิมฉลองก็เริ่มขึ้น ซึ่งมันก็คืองานฉลองครั้งสุดท้ายของลี เพราะบูนเน่ได้ปล่อยระฆังขนาดใหญ่ทับใส่ร่างเขาจนเละ ด้วยความตกใจนะครับ ริกกี้จึงรีบวิ่งหนีทันที แต่ชาวบ้านก็วิ่งตามเขาไป และในขณะเดียวกันนะครับ โจอี้ก็เดินมาเจอกับพีเชสที่ถือสร้อยคอของแคท จึงเกิดความสงสัยว่าทำไมสร้อยคอของแคทถึงอยู่กับเธอ กลับไปที่ริกกี้ เขานั้นถูกจับได้และพาตัวกลับไปที่กลางเมือง จากนั้นริกกี้ก็ถูกเหล็กขนาดใหญ่นะครับแทงจนทะลุมาถึงปากเพื่อทำบาร์บีคิว ทางด้านโจอี้
วันนี้ Giant Slot ขอนำเสนอโปรร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ กับโปรฝาก 39 บาทรับถึง 100 บาท และโปรโดนใจขาใหญ่ทั้งหลาย นั่นก็คือโปรรับ 30%ของยอดฝาก มาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ ลิงก์สมัครอยู่ที่คอมเมนต์เลยจ้า ย้ำนะคะ อยู่ที่คอมเมนต์จ้า
เธอได้เข้าไปคุยกับพวกแอนเดอร์สันนะครับ ว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันมีอะไรแปลกๆ แถมแคทยังไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อคืน แอนเดอร์สันจึงวางแผนให้หนีออกจากที่นี่ ส่วนโครก็แอบออกไปตามหาลีแฟนของเขานะครับ ทางด้านคอรี่กับโจอี้ก็กลับไปที่โรงแรมเพื่อตามหากุญแจรถ แต่ทว่าโครได้ติดกับของนายกจนถูกชาวบ้านฟาดจนสลบกลับไปที่คอรี่ ในระหว่างที่เขาแยกทางกับโจอี้นะครับ โจอี้ก็ถูกจับ ส่วนเขาก็โดนพีเชสอ่อย พีเชสพยายามจะดูดหนอนน้อยให้กับเขา ซึ่งคอกี้ก็ไม่รู้เลยว่า ฟันของเธอนั้นเต็มไปด้วยเหล็กแหลม จนสุดท้ายคอกี้ก็ถูกพีเชสกัดไอ้จ้อนจนขาด ส่วนโครเมื่อเขาฟื้นขึ้นก็พบว่าตัวเองนั้นถูกมัดติดกับโต๊ะ แล้วชาวบ้านก็เริ่มหมุนคันโยกขนาดใหญ่ เมื่อกลไกทำงานนะครับ แท่นหินขนาดใหญ่จึงเลื่อนลงมาทับร่างของเขาจนตาย ส่วนแอนเดอร์สัน เขาได้มาเจอกับมอเตอร์ไซค์ที่ถูกเก็บไว้ จึงคิดที่จะใช้มันหนี แต่กุญแจกลับอยู่ที่ฮักเคิลบิลลี่ ลูกชายของนายกที่สติไม่ค่อยดี แอนเดอร์สันจึงวางแผนหลอกล่อเอากุญแจรถนะครับ ซึ่งฮักเคิลบิลลี่ก็ไม่หลงกลเขา จนสุดท้ายก็เป็นแอนเดอร์สันที่ถูกฮักเคิลบิลลี่นะครับยิงหนังสติ๊กใส่หัวจนสลบ เมื่อเขารู้สึกตัวก็พบว่าเขากับโจอี้นั้นถูกมัดไว้ แถมตอนนี้ยังเป็นเวลากลางคืน และยังเป็นการฉลองของพวกชาวบ้าน นายกได้บอกกับแอนเดอร์สันว่า พวกเขานั้นไม่ชอบขี้หน้าคนทางเหนือที่คอยดูถูกคนทางใต้แบบพวกเขา แถมยังโชว์อาหารมื้อเด็ดที่บุนเน่เตรียมไว้นะครับ นั่นก็คือบาร์บีคิวที่ทำจากเพื่อนของเขานั่นเอง แต่นายกก็ยังใจดียื่นข้อเสนอให้แอนเดอร์สันว่าถ้านายอยากจะมีชีวิตรอดให้จัดการโจอี้ซะ ซึ่งแอนเดอร์สันก็เลือกที่จะไม่ฆ่าเธอและพาโจอี้หนี แต่พวกเขาทั้งสองคนก็ไม่สามารถฝ่าวงล้อมของชาวบ้านไปได้ นายกจึงท้าดวลฝีมือดาบกับเขา และถ้าสามารถเอาชนะได้ก็จะปล่อยไปทันที การต่อสู้นั้นทั้งสองคนฝีมือสูสีกันมาก แต่แอนเดอร์สันกลับพลาดท่านะครับ ซึ่งเขาก็ได้ใช้โอกาสอันน้อยนิดดึงผ้าปิดตาของนายกออก ซึ่งหนอนที่อยู่ใต้ผ้าปิดตานั้นมันก็ร่วงลงมาใส่เขา แล้วแอนเดอร์สันก็รีบพลิกตัวและหยิบส้อมจะแทงนายก นายกจึงรีบประกาศยอมแพ้ และสั่งให้ปล่อยตัวพวกเขาไป แอนเดอร์สันกับโจอี้จึงสามารถขับหนีออกจากรัสซันวอลเล่ได้ จนเช้าวันถัดมา ทั้งสองคนได้ไปแจ้งความกับตำรวจว่า เพื่อนๆของเขานั้นถูกคนในเพเซนวอลเล่ฆ่า ตำรวจถึงกับงงเลยครับเมื่อได้ยินชื่อของเพเซนวอลเล่แอนเดอร์สันกับโจอี้จึงพาตำรวจไปที่หมู่บ้านนะครับ แต่ก็พบว่าที่แห่งนั้นได้กลายเป็นสุสานร้างไปซะแล้ว ทั้งสองคนถึงกับงงเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อคืนนั้นพวกเขานั้นเกือบจะตาย จากนั้นตำรวจก็ชี้ให้พวกเขานะครับ มองไปที่ป้ายหลุมศพของนายก เพราะแท้จริงแล้ว ชาวบ้านเพเซนวอลเล่ถูกพวกชาวเหนือนะครับฆ่าตายอย่างโหดร้ายในช่วงสงครามกลางเมืองทำให้พวกชาวบ้านนั้นไม่สงบถ้ายังไม่ได้แก้แค้น แถมวันนี้ก็ยังเป็นวันเดียวกันกับเมื่อ 150 ปีก่อนที่เกิดการสังหารหมู่ เมื่อทั้งสองคนทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เดินทางกลับบ้าน แต่ทว่าพวกเขาก็ขับรถผ่านเสาไม้เสาหนึ่ง ซึ่งมันมีลวดหนามแหลมคมนะครับ ถูกขึงไว้อยู่ทำให้คอของแอนเดอร์สันและใบหน้าของโจอี้ขาดโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันก็เป็นฝีมือของฮักเคิลบิลลี่ แล้วหนังก็จบเพียงเท่านี้